เฮียนฮู้กำเมืองโตยน้องมาลูนเจ้า
สวัสดีครับ เฮียนฮู้กำเมือง กับน้องมาลุ้น รายการกับน้องมาลุ้น
คุณลุงคะทำอะไรอยู่คะเนี่ย
ลุงกำลังแปลงงานขวางไก่
แล้วก็ไอ้
บ้านกำเมืองเขาว่าขวางไก่นะ
ของไก่นี่มัน กรงไก่ใช่ไหมฮะ
จ้ะละเป็นขวางไก่ ขวางไก่นี่ทำจากไม้หวกนะ
ไอ้ไม้ฮวกนี่มันคืออะไรฮะลุงฮะ
ไม้หวกนี่คนกลางเนี่ยเขาจะเรียกว่าไม้ไฟ
ไม้ไผ่ อืม
ทำแบบขวางไก่ประยุกต์นี่นะ
อืม
แล้วตะข่ายนี่แผงไอ้แผงหลอกมัน
ขวงไก่ อืม
ปกติคนก่อนๆรุ่นก่อนเนี่ยเป็นจะสานเนาะ ไม่นะ ชื่อใจไม่บงหรือไม่หวกเนี่ย แต่นี่มันลุงมาทำแบบประยุกต์
อ๋อมันเรียกไม้บงก็ได้ อ๋อ
เนี่ยมามัดเนาะ ใจลวดใจคลิปมัด
แล้วคุณลุงมีแบบสำเร็จรูปเลยไหมฮะ
มี
เดี๋ยวพามาดูไปดูหน่อยเนาะ
เดี๋ยวไปดูนะ
อ่า
ถือไม้บงกันนะ
อ๋อครับ มีแต่ไม้ไผ่โอ้มีลูกน้อยด้วย
ไก่ลูกน้อยนี่ นี่ของเก่าๆมันทำแบบนี้ มันสานแบบนี้ จะได้ฟ้องได้หัวกำเมียงอย่างฟ้องก็
วันนี้ก็ได้มาลูนก็ได้รู้เกี่ยวกับ การทำกรงไก่แล้วก็
เขาเรียกว่าขวางไก่
ขวงไก่ แล้วก็อันนั้นทำมาจากแปลงแปลว่าทำ แล้วก็ทำมาจากไม้
ไม้ไผ่ไม้หวก
ไผ่ไม้ฮวก ค่ะแล้ววันนี้ค่ะก็ต้องขอขอบคุณคุณลุงศิลป์มากเลยนะคะ
ขอบคุณครับ
แล้ววันนี้นะคะรายการเฮียนฮู้กำเมืองโตยน้องมาลูนก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ